ตั๊กแตนทอดนะคะ ตั๊กแตนทอดมาแล้วจ้า ของฝากจากน้องรุ้งคนสวยนะคะ ขอบใจหลายๆเด้อน้องลุงที่ฝากตั๊กแตนมาให้พี่กิน ฝากมาหลายคักเป็นกิโล ฝากมาให้พี่ใหม่ก็ได้ ขอบใจหลายๆเด้อน้องหลาให้เฮงๆรวยๆ คิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมความปรารถนา เงินไหลกองทองไหลมาจนล้นเฮือนล้นซ่านเด้อ นี่ของมักพี่ใหม่คักแท้ๆ เสียดายขาดตำบักหุ่งมื้อนี้ อันฟ้าวไปทำงานก็เลยสิทอดแต่ตั๊กแตน รอบหน้าก่อนสิทอด สิตำบักหุ่งนำ พี่ก็ทอดเรียบร้อยแล้ว พี่บ่ทันได้ปรุงน้องลุง เดี๋ยวจักหน่อยพี่สิปรุง เสี่ยงมาเด้อเสี่ยง มากินตั๊กแตนทอด เพื่อนน้อย เพื่อนเหมย มาเด้อ มาเด้อ นี่แซ่บๆนำกัน ของฝากจากน้องรุ้งนะคะ จาก Rocks Dog ฝากมาให้พี่ใหม่ นี่เดี๋ยวสิซิมเพื่อทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ กรอบคัก แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆน้องลุง โอ้ย ขนาดบ่ทันได้ปรุงเนาะ ถ้าปรุงมันสิแซ่บส่ำใด แค่นี้ก่อนเด้อ พี่ใหม่สิกินก่อนบัดนี้ บ๊ายบาย